จัดการพื้นที่อย่างมีสไตล์ ตู้เสื้อผ้าระเบียบเรียบร้อยด้วย Stackable Wardrobe Organiser สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำสินค้าที่เหมาะสำหรับคุณแม่บ้านค่ะ จัดการพื้นที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ผู้จัดตู้เสื้อผ้าสามารถใช้พื้นที่อย่างมีเหตุผล มาพร้อมกับลิ้นชักที่สามารถดึงได้และพับเก็บได้ ใช้งานง่ายและสะดวกมากค่ะไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บเสื้อผ้าของใช้ในครัว หรือของใช้ทั่วไปในบ้านก็สามารถทำได้อย่างเป็นระเบียบ คุณสมบัติพิเศษ สีเป็นสีเทาอ่อน วัสดุทำมาจากพลาสติก PP แข็งแรง ทนทาน ขนาดสินค้านะคะ แบบสั้น 43คูณ33.5คูณ14.2ซนติเมตร แบบสูง 43คูณ33.5คูณ18.5ซนติเมตร มาดูประโยชน์ในการใช้งานนะคะ การจัดเก็บเชิงพื้นที่ที่มีประสิทธิภาพประหยัดพื้นที่ใช้ได้ทุกมุมในบ้าน การออกแบบลิ้นชักทำให้การจัดเก็บของง่ายขึ้นเพียงแค่ดึงออกมาก็สามารถหยิบของได้ทันที คัดแยกสิ่งของได้เป็นหมวดหมู่สะดวกต่อการค้นหา เลือก Stackable Wardrobe Organiser ให้เป็นของขวัญพิเศษในวันแม่บ้านนะคะ แล้วคุณจะพบกับความเรียบร้อยและประหยัดพื้นที่ที่น่าทึ่ง สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้นะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ